ขอเชิญพบกับละครเวทีเรื่องเกาะมหาสมบัติ ณ โรงเตี๊ยมแห่งหนึ่งมีเด็กชายจิม เขาเป็นพนักงานทำความสะอาด แล้วก็คอยดูแลลูกค้าที่นี่เป็นอย่างดี วันหนึ่ง บิลลี่โบน โจรสลัดผู้เลื่องชื่อ เขาเข้ามาพักที่โรงเตี๊ยมแห่งนี้
ก๊อกก๊อกก๊อก นี่สี่เหรียญเอาไป เก็บไปค่าด้วย
ไม่มีใครกล้าที่จะพูดคุยกับบิลลี่โบนแม้แต่คนเดียว มีเพียงจิมเท่านั้นแหละที่พร้อมจะดูแลแล้วก็ให้บริการกับบิลลี่โบน
เล่าทีหนึ่ง
อีกทั้งเขาก็ได้อยู่เป็นเพื่อนคุย ระหว่างที่บิลลี่โบนดื่มสุราไปด้วย
ชื่ออะไรอ่ะ
ข้าชื่อจิม
อยู่กับใครอ่ะ
ข้าอยู่กับแม่
แม่เคยพาไปเที่ยวข้างนอกบ้านนะ
เคยบ้าง
แล้วเจ้าอยากไปไหนอ่ะ
ข้าฝันว่า ข้าเคยฝันว่าสักวันข้าจะได้ไปผจญภัย
ถ้าเจ้าได้ไปผจญภัยตามที่เจ้าใฝ่ฝัน เจ้าจงอย่าไว้ใจเจ้าสาขาโดยอันขาดเข้าใจไหม
ข้าเข้าใจ
และหลังจากคืนนั้นบิลลี่โบนก็เสียชีวิตในห้องพักของเขาอย่างไม่ทราบสาเหตุ จิมก็เป็นผู้ที่ต้องทำหน้าที่ทำความสะอาดห้องพัก
เฉยเลย
ในระหว่างนั้นที่เขาทำความสะอาดเขาก็พบกับแผนที่อะไรบางอย่าง ซึ่งบิลลี่โบนทิ้งเอาไว้ เขายังไม่ค่อยเข้าใจว่ามันคือแผนที่อะไร เขาเลยรีบไปหาท่านเจ้าเมืองและคุณหมอให้ช่วยดูให้หน่อย
เห็นพี่เต้ไหม พี่เต้สอนอะไรนะ
ดูนี่สิ
นี่มันคือแผนที่นี่ ดูสิ
ฮะ นี่มันแผนที่กองมหาสมบัตินี่ เก็บของ
พวกเขารีบเก็บของเพื่อออกเดินทางไปลงเรือเดินสมุทรลำใหญ่ และเขาก็ไปพร้อมเพรียงกันทั้งสามคน
ไปห้องเราอยู่ไหนเนี่ย
อ๋อ อยู่นั่นไง
เจ้าจิมเดินผ่านส่วนที่เป็นดาดฟ้าเรือพบกับชายขากระเพลกคนหนึ่งที่เข้ามาทักทายเขา
หยุด สวัสดี ข้าชื่อจอห์นซิลเวอร์ ข้าเป็นพ่อครัวของที่นี่ แล้วเจ้าชื่ออะไรล่ะ
นี่มันโจรสลัดขาเดียวตามที่บิลลี่บอลบอกนี่นา แต่ว่าเขาดูไม่มีพิรุธเลยนะ ข้าชื่อจิม
ยินดีที่ได้รู้จัก
หลังจากที่พวกเขาทักทายกัน จิมก็ได้โอกาสในการสำรวจเรือครั้งนี้ เขามุดไปใต้ถุนเรือ เขาปีนขึ้นไปบนดาดฟ้าเรือ
จิมเจ้าสมุทรมุดมุดมุด จิมเจ้าเวหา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 
แต่แล้วพวกโจรสลัดก็มาประชุมหารือเรื่องอะไรบางอย่างที่ดาดฟ้าเรือทำให้จิมต้องหลบซ่อนตัวและแอบฟังอยู่
พวกเจ้าอ่ะ ได้เห็นเจ้าเด็กนั่นหรือเปล่า
ไม่เห็น
แต่ข้ารู้สึกว่ามีคนเดินผ่านมานะ ใช่เจ้าหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะ
เจ้าเหรอ
เจ้าเด็กยิ้มผู้ชายใช่ไหม
ใช่
อ๋อ ข้าเห็นมันมากับพวกเพื่อนของมัน
ข้าว่านะ มันต้องมีแผนที่เกาะมหาสมบัติแน่ๆพวกเจ้าว่าไหม เออ ข้าจะแบ่งหน้าที่ให้พวกเจ้าทีละคนเลย
ว่ามาครับ
เจ้า คุณหมอ เจ้าต้องจัดการคุณหมอ
ครับ
ส่วนเจ้ากับเจ้า ท่านเจ้าเมืองละกัน
ได้ครับจัดการให้เหลือ
และส่วนที่เหลือดูทาง และพวกเราก็จะรวยกันแล้ว หยุด เดินไปได้แล้ว
จิมได้รับข้อมูลดังนั้น เขาจึงรีบไปบอกข่าวให้กับท่านเจ้าเมือง รู้
ท่านเจ้าเมือง
อะไร
ข้ามีอะไรจะมาบอก
อะไรเหรอ
ข้าได้ยินพวกโจรสลัดมันบอกว่า มันจะจัดการพวกเราและ เอาแผนที่ เกาะมหาสมบัติไป
หนีสิรอเลยล่ะ
พวกเขาขนของลงเรือลำเล็กและออกเดินทาง เพื่อมุ่งหน้าสู่เกาะมหาสมบัติในค่ำคืนนั้นนั่นเอง พวกเขาล่องเรือไปในมหาสมุทรในยามค่ำคืน จนรุ่งสาง เขาก็มาถึงเกาะมหาสมบัติจนได้ แต่แล้วเสียงระเบิดก็ดังขึ้น ทุกคนกระจัดกระจายตัวไปหมด จิมก็หลงทางอยู่คนเดียวเช่นกัน เขาพยายามตามหาท่านเจ้าเมืองและคุณหมอ
ท่านเจ้าเมือง คุณหมอ อยู่ไหน
และแล้วคนหลงป่าก็บุกอุกอาจเข้าไปจี้ตัวเขา
ท่านเจ้าเมือง ข้าไม่ใช่คนร้าย เจ้าเป็นใคร ข้าชื่อจิม ข้ามากับ ท่านเจ้าเมืองและคุณหมอ ข้าโดนโจรสลัดตามล่า มันชื่อจอห์นซิลเวอร์ เจ้ามีศัตรูคนเดียวกันเหรอ ไปพักที่บ้านข้าก่อนไหม
คนหลงป่าพาจิมกลับไปยังบ้านพักของเขา แต่แล้วเขาก็ต้องหยิบอาวุธขึ้นมาอีกครั้ง เพราะว่ามีคนบุกรุกบ้านของเขา
พวกเจ้าเป็นใคร ข้าเจ้าเมือง คุณหมอ
จิม
โอ้
เป็นไงบ้างเนี่ย
พวกท่านเป็นไง พวกท่านเป็นไงบ้าง
ข้าสบายดี
พวกเจ้ารู้จักกันเหรอ ใช่ สองคนนี้แหละที่ข้าตามหา
และแล้วเสียงระเบิดก็ดังขึ้นอีกครั้ง บูม พวกโจรสลัดบุกเข้ามาตามจิมและทุกๆคนมาติดๆ ในที่สุดการต่อสู้ก็เริ่มต้นขึ้น
ให้ตรงนั้นตกนะ
จิมพลาดท่าทำให้โจรสลัดจับตัวเขาไว้ได้ ทั้งสามคนที่เหลือจึงต้องหารือกัน ที่จะช่วยจิม พวกเขาช่วยจิมมาได้จากการที่คนหลงป่ายิงลูกดอกยาสลบใส่โจรสลัด และโจรสลัดก็โมโหมาก
ไม่รับฝาก อย่าลืมเอาคืนนะ
โจรสลัดก็ต้องพ่ายแพ้หนีพ่ายกลับไปยังเรือโจรสลัดของตัวเอง วันนี้ช่างยาวนานทุกๆคนจึงเข้านอนอย่างอ่อนเพลีย มีเพียงแต่จิมเท่านั้นที่ไม่สามารถหลับลงได้ เขาลักลอบออกมาจากบ้านและล่องเรือลำเล็ก เพื่อที่จะบุกไปยังเรือโจรสลัด แอบเอาธงโจรสลัด กลับมา เขาพยายามเคลื่อนไหวให้เงียบที่สุด แล้วเขาก็ชิงธงโจรสลัดกลับมาจนได้ แต่เขาหารู้ไม่ว่า โจรสลัดได้ติดตามเขาอยู่ทุกฝีก้าว
ท่านเจ้าเมือง คุณหมอ อยู่ไหน
และโจรสลัดก็จับตัวเขาเอาไว้ที่บ้านของคนหลงป่า
พวกเจ้านี่ช่างโง่กันจริงๆเลยนะ แล้วก็กากซะด้วย เจ้าจะไปดีๆกับข้า หรือว่าต้องบาดเจ็บก่อนค่อยไปล่ะ
อยู่เฉย
จับมันเดินตามข้ามา
ไปเดิน
พวกเขาออกเดินทาง ตามเส้นทางที่แผนที่ได้บอกไว้ พยายามอย่างยิ่งที่จะไปถึงจุดหมายที่คิดว่ามีขุมทรัพย์อยู่ใต้ดินนั้น ในที่สุดเขาก็ไปถึง
ตรงนี้นี่แหละ ขุด ถ้าพวกเจ้าไม่ขุดกัน มื้อนี้พวกเจ้าก็ไม่ต้องกินข้าว
อยู่ๆก็เกิดความชุลมุนเกิดขึ้น เกิดการต่อสู้ตะลุมบอนครั้งใหญ่ และในที่สุด โจรสลัดก็พ่ายแพ้เอาจริงๆในคราวนี้ จิม คุณหมอ ท่านเจ้าเมือง คนหลงป่า ได้รับชัยชนะในครั้งนี้
เจ็บเนี่ย ออกไปเป็นร้อยเลยนี่
เขาไม่เป็นไร
นี่เจ้าแผนที่อันนี้ยังใช้ได้อยู่ไหม
ใช้ไม่ได้แล้ว
ทำไมล่ะ
เพราะว่ามันเป็นของปลอม
แล้วเจ้ารู้จักของจริงอยู่ที่ไหน
อยู่ในนี้
เจ้าสามารถพาพวกเราไปได้หรือไม่
ได้ แล้วเจ้าได้ค่ากี่เปอร์เซ็นต์
คนละยี่สิบห้า
ข้าจะให้เจ้าคนละยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ได้ตามมา
คนหลงป่าพาทุกๆคนเดินทางไปยังถ้ำมหาสมบัติที่เขาได้สำรวจเส้นทางเอาไว้แล้วอย่างดี และในที่สุดพวกเขาก็ไปถึงที่นั่น ทุกๆคนขนสมบัติลงเรือเพื่อเดินทางกลับบ้าน พวกเขามีความสุขมากที่ได้สมบัติพร้อมทั้งได้กลับบ้านอย่างปลอดภัย มีเพียงแต่จิมเท่านั้นที่นึกฝันถึงการผจญภัยครั้งใหม่ของเขา และเขาคิดไว้แล้วว่าเขาจะออกเดินทางเพื่อผจญภัยต่อไป